สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 750 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เจียงนี้นี่เจ้าใช้ไพ่ตายตั้งแต่เริ่มต่อสู้เลยอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าข้าเองก็ต้องลงมือซะแล้ว บัดซบหรือว่าตำนานนั้นจะเป็นจริงอย่างนั้นเหรอโลกช่างไม่ยุติธรรมเลยตำนานเหรอคืออะไรกันข้าได้ยินข่าวลือมาหลังจากที่กลายเป็นปรมาจารย์เต๋าและก้าวเข้าสู่ขอบเขตผู้นำจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เพราะเหตุนั้นลูกหลานหรือผู้สืบทอดของคนเหล่านั้นตราบเท่าที่พวกเขาฝึกวิชายุทธเต๋าวิธีการเดียวกันพวกเขาจะได้รับลมปราณบางอย่างซึ่งพิเศษมากเช่นเดียวกับสองคนนั้นใช้ออกมาพวกเขาสามารถอัญเชิญเจ้าแห่งกาลเวลาได้เพื่อเข่นฆ่าศัตรู ไม่คิดเลยว่าพลังที่ยิ่งใหญ่จะสามารถถ่ายทอดพลังต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้ด้วย นี่เขาเรียกออร่านั่นออกมาเป็นสองเจตจำนงเลย เจียงนี้เจ้าสามารถสร้างความแปลกใจให้ข้ามากมายเหลือเกินข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะคือขอบเขตผู้นำกลับชาติมาเกิดใหม่ ไม่แปลกใจเลยหากเจียงหนีจะกลายเป็นอัจฉริยะเกรียงไกรอันดับหนึ่งแห่งนิกายจีเชิง หากเจียงหนีสามารถเรียกความทรงจำของชาติก่อนได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนว่าชีวิตของเขาจะต้องเปลี่ยนไปและมีระดับพลังเพิ่มสูงขึ้นถึงขอบเขตผู้นำแน่การต่อสู้ในครั้งนี้สุดยอดจริงๆ เออใช่สิชินหนานเจ้าคือผู้สืบทอดของผู้นำอมตะที่5เจ้าได้ฝึกฝนวิชายุทธแสวงเต๋าของเขาหรือยัง แน่นอนว่าข้าได้ ฮ่าฮ่าหรือว่าเจ้าจะหมายถึง ใช่แล้วละข้าได้ฝึกฝนคัมภีร์อมตะเต๋าสงครามมาตลอดเส้นทางลมปราณแห่งเทพเจ้าสงครามผสานเข้ากับร่างกายของข้าแทบจะสมบูรณ์แล้วตอนนี้ข้าก็มีคุณสมบัติแล้วแต่ไม่รู้เลยว่าถ้าหากเราใช้แล้วพ่ายแพ้ขึ้นมามันจะเป็นอะไรไหม เจียงนี้ข้าขอถามอะไรหน่อยถ้าหากว่าเจ้าพ่ายแพ้เจ้าจะไร้ซึ่งพลังนี้ไปเลยไหม หากว่าพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอผู้สืบทอดยังคงสามารถใช้พลังนี้ได้อีกหากแต่ต้องรอจังหวะเวลาพักใหญ่เลยละ เจ้าถามข้าทำไม เจียงนี้เจ้าจะบอกถึงวิธีการใช้กระบวนท่านี้ให้แก่ข้าได้ไหม ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษในกระบวนท่านี้เพียงแค่ใช้วิชายุทธแสวงเต๋าเพียงแค่นึกถึงร่างตัวตนที่ยิ่งใหญ่ขอบเขตผู้นำแต่ชิ้นนั้นเจ้าอย่าเพิ่งทดลองใช้ในตอนนี้เลยหากว่าเจ้ายังไม่เข้าใจถึงกระบวนท่านี้ดีแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษแต่มันก็ต้องใช้เวลาศึกษาถึง5 ชั่วโมงเลยเนาะเจียงนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้แต่บัญญัติโบราณต้องห้ามยังอิจฉาเจ้าเมื่อเจ้าก้าวไปถึงขอบเขตผู้ปกครองไร้เทียมทานข้าคงจะเทียบเจ้าไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงแค่อมตะสวรรค์คิดว่าจะหยุดข้าได้อย่างนั้นเหรอ ใช้คัมภีร์อมตะเต๋าสงคราม แล้วนึกถึงร่างเทพเจ้าสงครามอย่างนั้นเหรอ มันก็คุ้มค่าที่จะลองดูนี้ เพราะว่าหากไม่สำเร็จมันก็ไม่ได้ขาดทุนอะไร ภายในปานสัมผัสของฉินหนาน นี่มัน ดูเหมือนว่าเทพเจ้าสงครามจะต้องการให้ข้าฝึกฝนการอัญเชิญเทพเจ้าแห่งกาลเวลา ต่อไปนี้จะเรียกว่าวิญญาณแห่งเทพเจ้าสงครามไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นจิตวิญญาณที่สองของข้าไปแล้ว ในเวลาเดียวกัน นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เหรอ ตอนนี้การต่อสู้กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่เจ้ากลับยืนเหม่อลอยเช่นนี้ หรือว่าเจ้ากลัวอย่างนั้นเหรอ ชิวเฉินเหลียงรีบปกป้องเจ้าหนูนี่กัน ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเขาในตอนนี้ต้องมุ่งเน้นไปที่การจัดการกับผู้ปกครองไร้เทียมทานทั้ง10นี้ซะก่อน หากเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าผู้ปกครองไร้เทียมทานจากเมืองห้าเผ่าจะมาได้ทันเวลา หรือว่าเราต้องหนีอย่างนั้นเหรอ หากว่ามีอัจฉริยะเกรียงไกรผู้หนึ่งผู้ใดพ่ายแพ้ ข้าจะต้องรีบคว้าศพของคนเหล่านั้นก่อนที่บัญญัติโบราณต้องห้ามจะดำเนินการ ผู้ปกครองไร้เทียมทานเจ้ากล้ามาขวางพวกเขาเหรอ ทักษะเวียนว่ายตายเกิด <laughs> นี่นะเหรออัจฉริยะเกรียงไกร ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เจ้ายังคงสามารถเข้าสู่ผู้ปกครองไร้เทียมทานได้ ต่อหน้าราชาอมตะเช่นข้าพวกเจ้าทั้งสองยังต้องการที่จะก้าวเข้าสู่ผู้ปกครองไร้เทียมทานอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ วิถีเต๋ายิ่งใหญ่แมลงปีศาจถล่มสวรรค์ แย่แล้ว หากว่าพวกเขาเสียสมาธิแล้วก็การบรรลุครั้งนี้ย่อมต้องถูกขัดขวางเป็นแน่ เมิ่งจินเซียนลู่กูเฟิงจงจดจ่อต่อไปเถอะ วางใจได้เลยที่เหลือข้าจัดการเอง วิธีกระบี่นภาไทหวงทำลายล้าง ประสงค์แห่งกระบี่นั่นมันอะไรกันทำไมถึงทำร้ายกรงเล็บแมลงปีศาจของข้าได้น่าสนใจจริงๆ เฮ้ ต้นไม้แห่งเต๋ากดดัน แมลงพิษจินถู